สุคนเด้อ ลุงศักดิ์ก็ยังคิดฮอดคิดถึงอยู่คือเก่านะครับ มื้อนี้ก็สิพามาเลาะสวนยางเนาะ บ่ได้ทักทายกับพี่กับน้องเฮาโดนแล้วนะครับ มื้อนี้ก็สิมาทักทาย กรีดยางเพิ่งเสร็จนะครับ เพิ่งเสร็จ ช่วงนี้ก็ภารกิจหลายอย่างนะครับ อย่าฟ้าวว่ากันเด้อเพื่อนๆ ตอบจดหมงจดหมายหยังก็ คอมเมนต์หยังก็บ่ทันก็อย่าฟ้าวว่ากันนะครับ วันนี้สิพามาเบิ่งน้ำยางมันไหลดีบ่น้อมื้อนี้นะ นะครับ กินข้าวเพิ่งเสร็จนะครับ ก็เลยมาเลาะนะ ไปเบิ่งสวนยางกันครับ เบิ่งน้ำยางเด้อพี่น้อง มันไหลบ่นี่ โอ้ ก็ไหลดีอยู่เด้เนาะ ย้อยปอกๆ อยู่ ย่างไปเบิ่งทางในกันนะ ออกบ่ต้นนี่ เดี๋ยวปรับขากล้องจักหน่อยก่อน ปรับขากล้องจักหน่อยกันเด้อพี่น้องเด้อ กล้องอยากเตียงแหน่จักหน่อย ขยับแหน่จักหน่อย ก็ฟ้าวว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ หาเลาะเบิ่งยางกัน เบิ่งทางนี้ดอก โอ้ ตัวนี้ก็ออกแหน่อยู่ ยางก็ฝนก็ตกเนาะ ระยะนี้ฝนตกทุกมื้อเลยครับ โอ้ ตัวนี้ก็ย้อยแหน่อยู่ ว่าสิมาหาเบิ่งเห็ดนำซั่นเด้อพี่น้อง สิมีเห็ดบ่ เห็ดมันออกคือเก่าบ่ มันจะยางละเนาะ เริ่มเซาอยากย้อยแล้วตัวนี้ เห็นเห็ดอยู่ดอกหมู่หนึ่ง เห็ดหมู่หนึ่งน้อยๆ เดี๋ยวจะเพิ่งออก เห็ดเพิ่งออก เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งเห็ดหมู่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เห็นอยู่กำลังสิออก เดี๋ยวสิพาไปย่างเบิ่งเห็ดพู้นพี่น้อง ทางพู้นล่ะ ครับ มาดูเลยครับ ชมสวนยางครับ สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับ พระอาจารย์เนาะ นี่เนาะ พระอาจารย์ครับ สวัสดีครับ มาชมยางด้วยจ้า ไลฟ์หนึ่ง โอ้ ลุงศักดิ์ <laughs> นานแล้วเหรอ โอ้ ครับ ขอบพระคุณมากครับ พระอาจารย์ครับ ขอบพระคุณมากครับ มาชมสวนยางครับ ชมสวนยาง บ่ได้ขึ้นนานแล้วนะครับ พระอาจารย์ ก็เลย <coughs> มื้อนี้ก็เลยมาขึ้นนะครับ ก็ย้อยอยู่นะครับเนาะ ย้อยอยู่ หังบ่ย้อยแฮงปานใด เริ่มย้อยปอกๆ อยู่ ว่าสิย่างไปหาเห็ดทางพุ้นสิพ้อบ่ สวัสดีครับ น้องใหม่ ลุง สวัสดีจ้าลุงศักดิ์ โอ้ น้องใหม่ สวัสดีครับ น้องใหม่ โอ้ น้องใหม่ สวัสดีเด้อครับ ที่มาให้กำลังใจนะครับผม เดินมาชม นี่แล้วสิย่างไปเบิ่งเห็ด เห็นเห็ดออกอยู่หมู่หนึ่ง แต่ดอกบ่ใหญ่ดอกเนาะ ดอกบ่ใหญ่ปานใด หมานๆ ตัว น้ำยางพอได้จ้า <laughs> ก็สิเริ่มออกแน่ล่ะครับ เพราะว่ามื้อเช้านี่ฝนบ่ตกนะครับเนาะ มื้อเช้าฝนบ่ตกก็พอได้กรีดพอออกอยู่ แต่ว่ามื้อใดฝนตก โอ้ บ่ได้ โอ้ นี่ขี้ยางเปียกยางมันตกลง บ่เอาเด้อครับ นี่เก็บออก เพราะว่าเอาไปขายเขาเจ้าก็บ่เอา เขาเจ้าสิหักพร้อมเนาะ แต่เห็นขี้ยางเปียกยางนี่เขาก็ต้องเอาถิ่มนะครับ ถิ่มไป บ่เอา ขอบคุณนะครับน้องใหม่ ขอบคุณมากนะครับ อ๋อ ผู้ใดอีกเนาะนี่เนาะ ขอโทษเด้อครับ เดี๋ยว โอ้ FC สาวออย โอ้ ครูออย คิดฮอด คิดฮอดเด้ลุง คิดฮอดเด้อจ้าลุง ว่าซั่น โอ้ คิดฮอดคือกันครับ ลุงศักดิ์ก็ยากไหมครับครูออย ช่วงนี้ยากหลายนะครับ ยากทั้งสามเขาแน่ ยากทั้งจอบเอายาง โหน นาเขาก็อยู่ทางใต้พุ้นล่ะครับ มื้อนี้ก็ว่าสิไปฉีดฮอร์โมนอยู่ ฉีดฮอร์โมนเขาอยู่ ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับ คุณครูออยนะครับ เลิฟสอง เลิฟสอง ท่านนะ ขอบคุณนะครับ น้องใหม่ด้วย น้องใหม่ด้วย ขอบคุณมากนะครับ น้องใหม่ด้วย ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณพระอาจารย์ด้วยนะครับ คุณคมสัน พี่คมสัน สวัสดีค่ะนะครับ จากครูออยนะครับ ครูออยทักทายคุณคมสัน สิไลฟ์บ่โดนนะครับ สิไลฟ์จัก 10 นาทีเนาะ จัก 10 กว่านาทีนี่ล่ะ ขอขอบคุณหลายๆ นะครับ ช่วงนี้ก็ <laughs> บ่ได้ไลฟ์โดนแล้วนะครับ ครูออยนะครับ พระอาจารย์ บ่ได้ไลฟ์โดนแล้วนะครับ มันใกล้ถึงเดือนแล้วบ่ ใกล้เดือนแล้วมั้งเนาะ ตั้งแต่ผ่านกฎเกณฑ์มานี่ก็ โอ้ ยากหลายนะครับ เลยมาลองขึ้นเปิดค่าการมองเห็นจักหน่อย เจริญพร สาวออยเมืองช้าง จากพระอาจารย์นะครับ คุณสมหมาย เภสัชมาลาบ่ครับนี่ สวัสดีค่ะ ครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับ มาหาเลาะเบิ่งยางกัน ก็พอหยอดน้ำส้มน้ำกรดไปนะครับ สวัสดีครับคุณท็อปนะครับ คุณท็อป สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่มาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณ FC ครูออยด้วยนะครับ ขอบคุณพระอาจารย์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งเห็ดนะครับ เห็นเห็ดอยู่ โอ้ย ย่างเร็วบ่ได้นะครับ กล้องมันเป็นกล้องเคลื่อนไหว มันจะลายนะครับ ต้องย่างช้าๆ สิพ้อเห็ดบ่บุ <laughs> เห็นเห็ดอยู่ไสเนาะ เห็นเห็ดอยู่ช่วงนี้ล่ะ เห็นเห็ดอยู่ช่วงใด เห็นอยู่รอสองโปอย่างนี่เด้ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆ นะครับ เดินไปเรื่อยๆ สวัสดีครับ คุณยาดา คุณยาดาเลิฟสามค่ะ ขอบคุณนะครับ คุณยาดา ขอบคุณมากนะครับ สิได้ป่นเห็ดบ่น้อ <laughs> ลองเบิ่งครับพระอาจารย์ เดี๋ยวเลาะหาเบิ่งก่อนนะครับ ภาพมันย่างแฮงบ่ได้นะครับ มันจะเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบสะดุดนะครับ ต้องค่อยๆ เดินนะครับ คุณยาดาบอกว่า ยายสมหมาย สวัสดีจ้า เนาะ คุณยาดา น้องใหม่ สวัสดีค่ะ คุณสมหมาย เภสัชมา หยังก็ อ่านผิดก็ขอโทษด้วยครับเด้อ คุณสมหมาย เภสัชมาลา อันเห็ดออกหลายบ่คะ ว่าซั่น ก็แต่ก่อนนี่ออกหลายอยู่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันอยากเบิดแหน่แล้วนะครับ อยากเบิดเห็ดแหน่แล้วนะครับ ก็เลยสิลองเลาะหาเบิ่ง สิเห็นบ่ มื้อเช้าเห็นอยู่เด้ อันกรีดยางมาเห็นอยู่นะครับ ทักทายหยัง คุณยาดานะครับ บอกว่าทักทาย ทักทายอิหยังก็ โอ้ ทักทายรอบบ้านค่ะ โอ้ ทักทายรอบบ้านนะครับ จากคุณยาดานะครับ สาวออยนะครับ พี่สมัยดีค่ะนะครับ จากสาวออย เอาเดินไปหาเห็ดเด้อครับ เด้อ เดินไปหาเห็ดจักหน่อย ย่างหาเห็ดจักหน่อย คุณเต็งนะครับ เต็งตองบ่ครับนี่ เต็งตอง คันอ่านผิดขอโทษนะครับ เต็งตองชาแนลนะครับ ทักทายมา ขอบคุณนะครับ คุณเต็งตอง อ่านผิดก็ขอโทษเด้อนะครับ บ่ได้ขึ้นไลฟ์นานแล้วนะครับ เป็นสะดุดสะดิดจั่งใดดอกนะครับ คุณยาดานะครับ ขอบคุณมากนะครับ ให้หัวใจกอดๆ ครูออยก็ให้หัวใจกอดๆ มานะครับ เดี๋ยวใกล้พอแล้วล่ะครับ เห็ดใกล้เห็นแล้ว มันอยู่ต้นนี้ อยู่ต้นใดเนาะ คุณยาดานะครับ ซ่อมๆ เบิ่งอยู่ ว่าซั่นเนาะ คุณคมสัน สวัสดีครับ คุณยาดานะครับ คุณคมสันนะครับ คุณยาดาก็ให้สติกเกอร์กำลังใจมานะครับ ครูออย ครูออยนะครับ หรือว่าสาวออยเมืองช้างก็ให้ลูกนิมิตมานะครับ อยู่ไสน้ออยู่เนาะ ขอบคุณมากนะครับ คุณยาดาก็ให้เหรียญมาด้วย แม่ โอ้ คุณเต็งตองบ่ <laughs> ว่ามันติงตองหรือที่เนาะ คุณเต็งตองนะ ขอโทษนะครับ ถ้าอ่านผิดนะครับ สวัสดีทุกบ้านนะจ๊ะ ว่าซั่นเนาะ เอา โอ้ แม่จอย สวัสดีครับ แม่จอย อีสานฝรั่ง สวัสดีครับ แม่จอย สวัสดีค่ะ ครับผม สวัสดีครับ แม่จอย บ่ได้ขึ้นไลฟ์นานแล้วครับ แม่จอยบ่ได้ขึ้นโดนแล้วเนาะ มันเป็นจั่งใดบุ เป็นสะดุดจั่งใดดอก เดี๋ยวสิมาหาเห็ดจักหน่อยก่อนนี่ เห็นจีมันอยู่ไหม โอ้ย บอก นี่ กำลังเป็นจีอยู่ครับนี่ เห็นแล้ว เห็นแล้วนะครับ คุณคมสันสวัสดีค่ะนะครับ จากคุณยาดา น้องออยจ๋า สวัสดีจ้านะครับ จากคุณยาดา แม่จอยก็เลิฟ 7 จ้า เลิฟ 7 ขอบคุณมากนะครับ แม่จอย คุณสมหมาย สวัสดีค่ะนะครับ จากคุณสมหมายนะครับ คุณยาดา เต็งตองจ้า สันเนาะ ขอบคุณนะครับ แม่จอยไก่หัวใจกอดๆ มา โอ้ย ขึ้นฮอดอยู่เด้อนะครับ ขึ้นฮอดทุกคนทุกคนอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้ขึ้นไลฟ์โดนแล้วไหมครับ ยากพี่ <laughs> ยากไหมครับ แต่คลิปก็บ่ค่อยได้ลงนะช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็สิลงแต่หยังก็ช็อตไปก่อนเนาะ คลิปสั้นไปก่อนนะครับ คลิปยาวยังหามันได้อยู่ โอ้ย เห็ดมันก็อยากเริ่มเน่าแล้วแม่จอยนี่นะครับ เห็นแต่จีมันน่ะ จีมันก็บ่งามดอกเนาะ ฝนตกดูหลายแล้วเป็นจั่งใดดอก เริ่มสิ นี่ เริ่มสิเปื่อยแล้ว เห็ดปวก เห็ดปวกน้อยไหมครับ เห็ดปวกน้อย เห็ดปวกน้อยอยู่นะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบคุณ โอ้ บ่ทันอ่านสติกเกอร์ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณแม่จอย ขอบคุณ ทักทายอีสานฝรั่ง สวัสดี คุณยาดา อีสานฝรั่ง สวัสดีจ้านะครับ สวัสดีจากคุณยาดา คุณคมสันบอกว่าสวัสดีคนอีสานฝรั่ง ว่าซั่นเนาะครับ จากคุณคมสัน น้องใหม่ก็บอกว่า คุณหยังก่อนนี่ น้องใหม่ว่าสวัสดีค่ะ คุณยายจอย ว่าซั่นเนาะครับ จากน้องใหม่นะครับ คุณยาดาก็หัวใจบวกๆ มา คุณเต็งตองชาแนลนะครับ หัวใจกอดๆ มา แม่จอย คุณคมสัน สวัสดีค่ะ ซั่นเนาะนะครับ จากแม่จอยนะครับ คุณยาดาก็ให้สติกเกอร์มาด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ คุณคมสันสวัสดีค่ะ เอ้า คุณคมสันสวัสดีค่ะ ซั่นเนาะ แม่จอยว่าสวัสดี สวัสดีค่ะ คุณยาดานะครับ คุณสมัยสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ พระอาจารย์วิถีธรรมนะครับ เจริญพร คุณแม่จอยนะครับ คุณยาดากะสวัสดี คุณยาดาเก็บเหรียญได้เยอะไหมคะลุงศักดิ์ โอ้ย 5 มื้อ 6 มื้อ <laughs> 5 มื้อ 6 มื้อนะครับ จั่งได้นะครับ เพียงขึ้นเหรียญหนึ่ง โอ้ย คักๆๆ นะครับ สู้ๆ ไปนำกันเนาะ สู้ๆ ไปเรื่อยๆ นะครับ ลำบากแน่นะครับ มันสิได้ยางขึ้นแล้ว เบิ่งส่งไปขาย <laughs> อันนั้นก็ โอ้ ช้าหลายนะครับ ขึ้นยากอยู่ น้องใหม่สวัสดีค่ะ จากแม่จอยนะครับ คุณยาดาสติกเกอร์กำลังใจมานะครับ คุณยาดาสติกเกอร์กำลังใจมา ขอบคุณมากนะครับ สาวออยนะครับ ก็ให้สติกเกอร์มา น่ารักน่ารักนะครับ คุณยาดาก็ให้สติกเกอร์มานะครับ คุณคมสันหัวใจบวกๆ คุณยาดาก็ให้สติกเกอร์มาด้วย ขอบคุณมากนะครับ สาวออยก็ให้ปลาหมึกมา ขอบคุณมากนะครับ แม่จอย สาวออยก็ให้ดอกกุหลาบมาด้วย แม่จอยว่านมัสการเจ้าพระอาจารย์ นมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์นะครับ จากแม่จอยนะ พระอาจารย์ว่าคือสิบ่คือดอกเห็ดบ่ได้ปนแท้ <laughs> บ่ได้ บ่ได้อีหลีครับ บ่ได้อีหลีนะครับ บ่ได้ มันเป็นจั่งใดบุ เป็นบ่คือนะครับ นะ เป็นบ่คือ มื้อนี้ว่าสิไปเลาะในดงอยู่ ดงป่ายูคาพู้น มันมีดงนะครับ เป็นดงป่ายูคา ดงป่ายางนี่ล่ะ อันของกับผมนี่คือสิบ่คือดอก เบิ่งทรงมันดอกน้อยโพด ดอกมุ่นๆ ซะเนาะ เป็นจีดอก แต่จีบ่งาม มันถืกฝนดู๋ใดบุ นะครับ ขอบคุณพระอาจารย์มากนะครับ สาวออยก็ให้กุหลาบมาด้วยนะ กุหลาบสีชมพู คุณยาดาก็หัวใจบวกๆ นะครับ สาวออยสติกเกอร์กำลังใจมานะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ คุณยาดาเห็ด เห็ด เห็ด ว่าซั่นเนาะ เห็ดบ่มี <laughs> เห็ดบ่มีครับ เห็ดบ่มี เห็ดเบิดแล้ว เห็ดออกเบิดแล้วเนาะ มันเบิด มันสิเบิดหน้าฤดูกาลนี่บุนะครับ น้องใหม่สติกเกอร์มานะครับ น้องใหม่ก็ สวัสดีค่ะคุณ โอ้ มันขี้ยาง สวัสดีค่ะคุณเต็งตองนะครับ พระอาจารย์ก็หยังก็ใส่พริกหลายๆ ข่อย หยังก็ ข่อยบ่ หยังก็ ข่อยบ่เปียงเจ้า คุณศักดิ์ก็ซั่นเนาะ ว่าจั่งใดเนาะบัดนี้ อ่านใหม่ก่อน อ่านใหม่ก่อน มันสะท้อนแสงนะครับ เดี๋ยวเข้าหาฮ่มก่อน ใส่พริกหลายๆ ข่อยบ่เปียงเจ้า โอ้ ใส่พริกหลายๆ มันยังบ่เปียงจ้า ลุงศักดิ์ อ๋อ แม่นๆ ครับ แม่น ใส่พริกหลายๆ มันยังบ่เปียง <laughs> เทิงเผ็ด <laughs> นะครับ โอ้ ละป่ายางลุงศักดิ์ก็ขึ้นไปพุ้นละหา ไปจดหนทางพุ้นละเนาะ ย่างไปก็สิไกลเติบอยู่ เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์จบแล้วก็สิขอลงไลฟ์นะครับ ได้ 15 นาทีแล้วตอนนี้เนาะ ว่าสิเอาจัก 10 นาทีไหม ได้ 15 นาทีแล้ว เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์จบก็สิขอลงไลฟ์นะครับ จอดอยู่ฮ่มก่อนนะครับ บ่ค่อยเห็น น้องใหม่สติกเกอร์กำลังใจมา กุหลาบและหัวใจบวกๆ มาด้วยนะครับ น้องใหม่คุณคมสันก็ให้เหรียญมาด้วยนะครับ คุณท็อป สวัสดีค่ะ คุณคมสัน ว่าซั่นนะ จากคุณท็อป แล้วก็หัวใจบวกๆ มาด้วย ขอบคุณนะครับ สาวออยก็ให้สติกเกอร์ดอกกุหลาบสีชมพูนะครับ ป๊อปคอร์นมาด้วย ขอบคุณมากเด้อ ครูออย ขอบคุณหลายๆ นะครับ น้องใหม่หัวใจบวกๆ มา สาวออยสติกเกอร์กำลังใจมาอย่างเยอะแยะเลย อย่างมากมาย ขอบคุณมากนะครับ น้องไม้นะครับ คุณคมสันนะครับ โอ้ ยังหลายตัวนี้เนาะ ขอบคุณหลายๆ นะครับนะ ขอบคุณทุกสติกเกอร์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณหลายๆ โอ้ คุณเพื่อนมาละตัวนี่เนาะ คุณเพื่อน โอ้ เกือบเฮาบ่เห็น คุณเพื่อนย่าโอบนะครับ สวัสดีครับคุณเพื่อน แล้วก็ให้สติกเกอร์หัวใจกอดๆ มาด้วยนะครับ คุณยาดาก็ให้สติกเกอร์ลูกแก้วสารพัดนึกเนาะ นะครับ แก้วสารพัดนึกมาด้วย ขอบคุณมากนะครับ คุณเพื่อนโอบก็สวัสดีครับคุณเพื่อนครับผม สวัสดีครับคุณเพื่อน เอา เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้ไปให้กำลังใจเด้อนะครับคุณเพื่อน ฝนตกแหม ฝนตกเมื่อคืนนี่เพิ่งได้กรีดยางนะครับ มากรีดยางยามเช้า ธรรมดากะคุณเพื่อนเฮานี่ก็สิกรีดยางตอนกลางคืนเนาะ กรีดยางตอนกลางคืนแล้ว ช่วยหยอดน้ำกรดแล้ว ก็พอดีคุณเพื่อนก็สิขึ้นเนาะ ขึ้นเวที ก็สิได้ไปให้กำลังใจ พอดีเมื่อคืนฝนตก ฝนตกก็เลยบ่ได้ไปไสนะ ก็ปิดเครื่องนอน <laughs> ขอบคุณหลายๆ นะครับ คุณเพื่อนย่าโอบนะครับ ที่มาให้กำลังใจ คุณจาดาด้วยนะครับ คุณพระอาจารย์ แล้วก็คุณแม่จอย คุณคมสันนะครับ เลิฟ 10 จ้า เลิฟ 10 ครับผม ขอบคุณนะครับคุณเพื่อน เลิฟ 10 สวัสดีค่ะ คุณยาดาจากคุณเพื่อนนะครับ หัวใจกอดๆ มาด้วย คุณคมสันหัวใจบวกๆ น้องใหม่ สวัสดีค่ะ คุณย่าโอบนะครับ จากคุณน้องใหม่ แล้วก็คุณเพื่อนนะครับ ก็สวัสดีค่ะ คุณคมสันนะครับ จากคุณเพื่อนผมนะครับ พระอาจารย์หัวใจกอดๆ มานะครับ คุณเพื่อน สวัสดีค่ะน้องใหม่นะครับ หัวใจกอดๆ มาด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ หัวใจกอดๆ จากคุณคมสัน พระอาจารย์ทักทายเลยจ้าเนาะ ขอบพระคุณมากครับ พระอาจารย์นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ลุงศักดิ์ก็สิขอลงไลฟ์เลยนะครับ ได้ โอ้ 17 นาที ว่าเสียจัก 10 นาที <laughs> ไปสักฟาดไป 17 นาทีแล้วนะครับ ต่อไปก็สิได้ไปหาหยอดน้ำส้มเนาะ เอา หยอดน้ำส้มยาง ตัวนี้ก็พอหยอดแล้วล่ะ ย่อยอยู่ หางย่อยซ่าแล้วนะครับ ยางเริ่มย่อยซ่านะ ปัก ปักมาแต่ละเทื่อเนาะ เปิดค่าการมองเห็นนะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับ ลุงศักดิ์ก็สิขอลงไลฟ์เด้อนะครับ ยกมือขึ้นบายบายนะครับ ยกมือขึ้นบายบายเด้อ ขอบคุณมากนะครับคุณเพื่อน ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณพระอาจารย์ด้วย ขอบคุณแม่จ่อย แล้วก็ขอบคุณคุณน้องใหม่ แล้วก็คุณยาดา ครูออยด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะครับ ลุงศักดิ์ก็สิขอลงไลฟ์เด้อนะครับ อ่านบ่ทั่วบ่ถึงกะอย่าฟ้าวว่ากันเด้อนะครับ ช่วงนี้ลุงศักดิ์ก็จะขอลงไลฟ์แล้วนะครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ <laughs> เห็นคุณเพื่อนว่านะ จุ๊บจุ๊บ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทั้ง 10 ไลค์ 10 เลิฟด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เอาลงไสเนาะบาดนี้ จำบ่ได้ <laughs> ลงหม่องใดเนาะบาดนี้เนาะ โดนนานแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ลงไสเนาะนี่บ่